สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมมีรถตู้มาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะฮะเป็นรถตู้ COMMUTER หน้ายาวเพื่อนๆคันนี้ปี 2019 จดทะเบียน 2020 นะครับแล้วคันนี้วิ่งน้อยด้วยนะ เป็นรถตู้ COMMUTER ที่วิ่งน้อยนะครับผมวิ่งมาเพียงแค่ 100,000 กับ 5,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยรถ 5 ปีนะ แล้วได้ยางใหม่ 4 เส้นเป็นยางปี 2024 เพื่อนโอ้โหใหม่มากแล้วภายในนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นเบาะ4แถวที่หลาย ๆ ท่านถามหากันคันนี้คือด้านในเนี่ยเดิม ๆ เลยนะ เบาะผ้าเดิม ๆ จากโรงงานนะ แต่ว่าทางผมเนี่ยมีติดม่านให้แล้ว ในเรื่องของผ้าม่านอะไรรอบคันนี้ติดให้แล้วนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับความฉุกเฉินต่างๆ ทั้งตัวทุบกระจกนะครับผมทั้งตัวเคมีเอาไว้ดับไฟแล้วก็ประตูด้านท้ายที่เปิดได้นี่คือมาครบหมดเลยปลอดภัยแน่นอนนะฮะแล้วเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า COMMUTER คันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะผมลืมบอกราคาคันนี้อยู่ที่ 1,029,000 บาทนะครับผมเอาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เรามาดูนะครับผม COMMUTER หน้ายาวนะผมซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมไม่ค่อยได้รีวิวรุ่นนี้สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่านาน ๆ ครั้งนี่จะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะผมและเป็นจังหวะดีด้วยที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก รถตู้เบาะ4แถวเมื่อไหร่จะมาวันนี้มาแล้วนั้นเพื่อนนะอ่ะเรามาดูนะผมคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับรถสวยมากๆรถ 5 ปีนะผมปี 2019 แต่ว่าผมวิ่งน้อยมากเลยเพื่อนวิ่งมา 100,000 กับ 5,000 โลนะผมถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะสำหรับรถตู้คันหนึ่งนี่แล้วภายในเป็นเบาะ4แถวด้วยแล้วดูสีข้างนอกนี่ให้ดูใกล้ๆแบบนี้ โอ้โหรถสวยจริงๆเพื่อนๆรถสวยเลยรอยเบียดรอยชนรอยบุบรอยลักยิ้มอะไรนี่ไม่มีเลยนะ นี่ไฟหน้าโคมใสๆแบบนี้นะครับผมแล้วทีนี้ดูยางนะครับผม รถตู้เนี่ยนะคันนี้นะยางใหม่ปี 24โหยางใหม่มากคือลงถนนไม่เยอะลงถนนไม่เยอะใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีใช้ได้อีกยาวๆนะครับผมให้ดูปีใกล้ๆนี่ ให้ดูงี้ ปี 2024 นะครับ ปี 2024 เพื่อนใหม่มากไหมโอ้โหนี่ยางต้นปีนี่เองแล้วมาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างแบบเต็มๆแบบนี้ ไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยขูดขีดเลยนะครับผม นี่แล้วคันใหญ่โตมากเลยนะพอมันเป็นหน้ายาวเนี่ยนะ คันใหญ่โตมากๆเพื่อนๆดูดิโอ้โหนี่ COMMUTER นะครับ ด้านข้างไม่มีรอยนะครับ รอยเฉี่ยวรอยเบียดไม่มีหลังคาไม่บุบเลยนะ นี่หลังคาไม่บุบเลยอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะ ด้านท้าย นี่นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมออกมาจากโรงงานผลิตยังไงณตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เพื่อนๆโอ้โหดูดิ ใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากคันนี้นะใครได้ไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยพร้อมใช้เลยนะครับนี่ดูริ้วรอยนี่ไม่มีเลย นะเอ้ยมีนิดนึงตรงนี้นี่ ขัดออกตรงนี้ขัดออกนะครับผม เดี๋ยวใช้ขัดเอานะครับผมนะเป็นแบบขีดข่วนนิดนึงนะครับอ่ะเรามาดูด้านท้ายดีกว่า นี่นะครับ ด้านท้ายนี่เบาะ4แถวเห็นไหมเป็นขาเหล็กยึดล็อกกับตำแหน่งตัวพื้นเลยนะ ขยับไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะผมสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่นะครับ นี่แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นตัวเคาะกระจกนี่มีให้ทั้งด้านหลังตรงนี้1ตัวนะครับแล้วก็ด้านหน้า1ตัวตรงนู้นนะครับผมเป็นตัวเคาะกระจกเนาะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วตัวฝาท้ายนะครับตัวฝาท้ายนี่เขาจะมีตัวเปิดประตูอยู่ตรงนี้ นะเอาไว้กรณีที่แบบฉุกเฉินจริงๆต้องเปิดประตูฉุกเฉินออกนะผมนี่เปิดด้านท้ายได้นะแล้วก็ติดม่านบังแดดให้นะม่านบังแดดนี่มีทุกตำแหน่งเลยนะนี่ด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างก็มีนะครับผม นี่ม่านบังแดดติดมาให้หมดนะครับคันนี้มันเน้นเดิมๆนะคือไม่ได้เน้นแบบของตกแต่งอะไรพวกนี้นะต้องบอกก่อน คือเน้นเดิมๆเลยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูภายในดีกว่า คันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าภายในใหม่มาก ใหม่อย่างกับรถป้ายแดงเลยนี่ให้ดูตรงนี้ ดูภายในใหม่ป่ะ นี่นะครับสวิตช์กระจกอะไรไม่มีรอยถลอกนะครับผมมือจงมือจับ ตัวเบาะโอ้โหดูเบาะอย่างใหม่เพื่อนๆ เหมือนรถใหม่เลยนะ เนี่ยเบาะใหม่มากปีกไม่ล้มอะไรเลยนะครับผม นี่แล้วเลขไมล์ไม่เยอะนะครับ 105,000 โลนะครับผมนั่น พอถ่ายเลขไมล์แล้วไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลยนะนี่นะฮะ100,000 กับ 5,000 โลเพื่อนวิ่งน้อยวิทยุนะครับผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนเอาเป็นฟอนต์ Android นะผมมันจะได้ทันสมัยขึ้นนะระบบปรับอากาศก็เป็นแบบ manual แล้วเกียร์เป็นแบบ6 speed นะฮะเกียร์ธรรมดา6 speed แบบนี้นะครับผมโอ้โหดูภายในใหม่มากจริงนะแล้วตัวหน้ายาวเนี่ยมันก็จะมีช่องเก็บของด้านบนด้วยนะ นี่มีช่องเก็บของด้านบนมีที่ใส่แว่นตานะครับโอ้โหมาครบหมด นี่คือ เบาะด้านหน้านะนี่คือคู่หน้านะเราไปดู ตรงประตูสไลด์ดีกว่า เดี๋ยวพาไปชมนะครับ พาไปชมตรงประตูสไลด์ดีกว่านี่ เปิดนะครับผม นี่ ดูนะ เบาะใหม่ไหม นี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะใครที่เน้นรถเดิมๆนะครับจากโรงงานนี่เลยนะครับผม ดูสภาพเบาะดูสภาพเบาะแต่ละตำแหน่งนะครับ คือถ้าไม่ได้สนใจเรื่องของการตกแต่ง V นะเอาไปใช้งานนะเบาะ4แถวนี่นะวิ่งร่วมบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะรับส่งพนักงานเนี่ยตัวนี้คุ้มบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากนะครับด้านบนก็จะเป็นแอร์แบบปกตินะครับผมจากโรงงานไม่ได้มีตกแต่งอะไรเพิ่มนะนี่แล้วก็มีเคมีดับไฟนะครับตรงนี้ถังแดงนะครับผมติดตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะส่วนที่เห็นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็คือเสื่อนะครับ เสื่อเอาไว้ปูพื้นนะครับผมอันนี้คือผมเก็บเอาไว้ม้วนเก็บนะครับพื้นเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ปูทับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อความสวยงามแล้วแต่นะว่าจะปูไม่ปูนะผมก็ม้วนเก็บไว้ให้ตรงนี้นะ แล้วก็มาดูเบาะคนนั่งข้างนะครับ ใน Commuter หน้ายาวเนี่ยเบาะคนนั่งข้างเนี่ยมันจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไม่ได้ มันจะปรับเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมนะแต่ว่ามันจะมีพื้นที่การเก็บของด้านล่างใต้เบาะนะมันจะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่ตรงนี้ ก็คือจะมีหลุมเอาไว้วางของนี้มันยังไม่ได้ทำความสะอาดนะก็จะมีหลุมวางของอะไรแบบนี้ให้นะครับผมเวลาเราใส่ของอะไรเสร็จแล้วเราก็ปิดปุ๊บแบบนี้ ด้านล่างตรงนี้จะไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับเครื่องยนต์จะไปอยู่ด้านหน้าแทนนะส่วนเก๊ะด้านหน้านะครับเก๊ะด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เปิดไม่ได้ มันจะเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้แล้วก็เป็นหลุมลงไปแบบนี้ เอาไว้เก็บพวกเอกสารนะครับก็จะประมาณนี้นะนี่คือในส่วนของด้านหน้า แล้วก็ประตูสไลด์ของเขานะครับโอ้โหบอกเลยใครได้คันนี้ไปโชคดีมากเพื่อนๆราคาก็ไม่สูงนะ 129,000 บาทกับรถ 5 ปี วิ่งมาเพียงแค่ 100,000 กิโลนะครับวิ่งมา 100,000 กิโลรถใหม่แบบนี้ได้ยางใหม่4เส้นด้วย ยางปี 24 นะเป็นยางปี 2024 แบบโอ้โหโคตรใหม่จริงๆนะครับอ่ะเรามาดูห้องเครื่องนะครับผม เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนี่เรามาดูห้องเครื่องนะครับผมห้องเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้สะอาดมากนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เข้า car care นะฝากระโปรงอาจจะมีคราบเขม่าจากเครื่องยนต์ Diesel นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะผมสติ๊กเกอร์ warning สติ๊กเกอร์มอกอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคันนี้เดิมนะฮะเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับผมเดิมจริงๆนะครับคานหน้านี้ไม่เคยขยับเลยดูแก้มข้างไม่เคยขยับหัวน็อตไม่เคยขยับนะฮะไม่เคยขยับแม้แต่ตำแหน่งเดียวนะครับคานหน้าเดิมแบบนี้เพื่อนๆนะเครื่องยนต์ 2.8 Diesel นะครับผมตัวนี้ก็การขับขี่ก็จะดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะผมเป็นเครื่องยนต์รหัส 1GD นะ ประหยัดขึ้นดีขึ้นนะครับผมเกียร์ 6 สปีดด้วยนะครับผมไม่อืดอาดเหมือนรุ่นเดิมแล้วตัวนี้นะเอาไปลองขับไปลองใช้ดูนะครับใครที่หา Commuter อยู่นะแนะนำคันนี้เลยจริงๆนะครับผม ใครที่สนใจนะผมรีบติดต่อเข้ามานะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน สภาพใหม่ขนาดนี้โอ้โหสีนี่คือสีเดิมโรงงานนะไม่เคยเก็บสีนะเดิมบางมากยางก็4เส้นยางใหม่ปี24เพื่อนๆยางเพิ่งต้นปีนี่เองยางอายุไม่กี่เดือนน่ะอายุนี่นับเดือนได้เลยนะ 3-4 เดือนเท่านั้นเองแล้วภายในเบาะ4แถวซึ่งตอนนี้ในตลาดหายากมากนะครับหายากมากส่วนใหญ่เขาจะเอาไปแต่งเป็นเบาะตัวใหญ่นะครับผมเอาไปแต่งเป็นตัววีบางท่านไม่ได้อยากใช้แบบนั้นนะผมวันนี้ก็เอามาให้ดูแบบเดิมๆแบบนี้นะผมก็มีม่านรอบคันนะครับมีอุปกรณ์เกี่ยวกับความฉุกเฉินต่างๆให้มาครบหมดถูกต้องตามกฎหมายสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับผมปกติเลยใครที่สนใจโทรเข้ามานะครับผม 129,000 บาทกับรถปี 2019 วิ่งมาเพียงแค่ 105,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมแล้วคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนก็ติดตามเอาไว้วันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ